เราแจกครบหนึ่งพันไหมนะคะเกรงว่าเดี๋ยวจะเกินนะคะทุกท่านจะได้รับเสื้อจากคุณแม่ใจบุญนะคะพายมัมนะคะพี่น้อยนะคะจากแม่ใจบุญค่ะได้จัดทำเสื้อ
วันนี้มา ร่วมงานทอดกฐิน ที่วัด ป่าประชาเจริญธรรม ตำบลนาข่า อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม
ในถุงผ้าสีขาวแล้วก็จะได้กราบอาราธนาพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะค่ะทุกท่านยืนเป็นสองแถวนะคะขอความ
เอ่อช่วงนี้ญาติธรรมครับ ก็กำลังหลั่งไหล เข้ามา
ขอความร่วมมือนะคะเป็นสองแถว
ร่วมงาน บุญทอดกฐิน นะครับ ญาติธรรมเยอะแยะครับ
ตั้ง รูปภาพของคุณแม่ศรีดาโกษาเสนานะคะ
เอ่อช่วงนี้ญาติธรรมก็กำลังเตรียมใส่บาตรนะครับ
ถึงแม้ว่าคุณแม่ศรีดาจะล่วงลับไปแล้วนะคะพวกเราระลึกถึง
เอ่อเตรียมใส่บาตรครับ
บุญคุณของท่านเสมอนะคะเพราะว่าท่านเป็นผู้ที่เสียสละที่ดินเพื่อจัดตั้งวัดนี้นะคะและก็เป็นผู้ที่มีคุณอุปการกับวัดนี้ก็ได้จัดเตรียมนะคะทำดอกไม้ประดับตกแต่งนะคะเพื่อให้คุณแม่รับรู้ว่าวันนี้มีบุญสำคัญที่วัดแห่งนี้ค่ะนะคะท่านที่
ตามธรรมเนียมครับ เวลามีงาน
รู้จักกับคุณแม่สีดานะคะก็ไปถ่ายรูปได้นะคะแล้วก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะ
บุญทอดกฐิน หรือกิจกรรมของทางวัดก็จะมีโรงทานครับ
นะคะขอบพระคุณไปยังอาจารย์ก่อเกียรติทองสุขนะคะที่ออกแบบเจดีย์ได้สวยงามนะคะเราก็ตั้งชื่อนะคะเจดีย์แห่งนี้ว่า
หลากหลายเลยครับ มาจากทุกที่ นะอาหารก็มี หลายอย่าง
อนุสรณ์สถานบุพการีบูชานะคะเพราะว่าทั้งคุณแม่สีดาแล้วก็คุณพ่ออินโกษา
อันนี้โรงทานก็ อันนี้โรงทานราดหน้าครับ
เพื่อความสวยงามแล้วก็เพื่อให้เกียรตินะคะกับคุณแม่ที่ล่วงลับไปแล้วส่วนคุณพ่อลีโกษาเสนายังมีชีวิตอยู่นะคะแต่คุณพ่อก็ยินดีที่จะให้สร้างเจดีย์ขึ้นมาค่ะ
อันนี้ของใครครับโรงทานของเกียรติการใช่ไหม อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับท่าน อันนี้โรงทานครับ ครับของลูกหลาน คุณพ่อชวลิตคุณแม่รัชดาทองสมบูรณ์ครับ
ทุกท่านพร้อมได้ยังคะ ค่ะก็
ก็ขอให้ได้บุญได้กุศลเยอะๆนะครับ
ขออนุญาตส่งสัญญาณไปยังทุกท่านนะคะเพื่อที่จะเตรียมใส่บาตรนะคะจะได้กับอาราธนานิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกพวกเราความสงบนะคะในช่วงของการใส่บาตร
จะทำอะไรบ้างด้านหน้า นี่เป็นโรงทานของคุณยายมาลัยแซ่หึง พร้อมลูกหลาน เป็นขนมกล้วยนะครับ นะครับ <laughs> ครับ
อันนี้ของครอบครัวเรายิ้มอะไรแจก
อ๋อเก้าอี้มาลัยอ๋อนี่นี่ ก็ขอให้ได้บุญได้กุศลเยอะๆนะครับ อันนี้เป็นของที่ระลึกกับของที่ระลึก ต่อยอดงานกฐินก็หมายถึงว่า เอ่อเราก็บริจาคครับก็เป็นส่วนของญาติธรรมมาทำบุญ นะครับบริจาคของมาแล้วก็มา ให้ญาติธรรมชาชนทั้งหลาย นะได้เลือกแล้วก็ทำบุญ อันนี้ใช่ไหมครับที่ต้องญาติธรรมก็ทำบุญแล้วก็
ต่อไม่ใช่ค่ะต่อยอดหมายความว่าเราไปต่อยอดที่อื่นเราจะไม่ได้ของที่ระลึกแต่ว่าเรามาต่อ
อ๋อ
ทำบุญได้เลยค่ะทำบุญ
ที่นี่เราจะให้ของที่ระลึกแล้วถ้า
ครับอ๋อ
ทำบุญได้ของที่ระลึก
ค่ะ
เราก็ได้ของที่
ค่ะอันนี้ก็จะมีร้อยหนึ่ง
เลือกเลือกได้เลือกได้เลยใช่ไหมครับ
ร้อยหนึ่งอันนี้กระตูสารสามร้อยหมวก
อ๋อ
หมวกร้อยหนึ่งอันนี้สอง
อ่าโอเคโอเค
ร้อย
ใกล้จะหมดแล้วรีบๆเลย
เออ เออดีมากเลยครับดีมากเลย <laughs> แต่นี่ก็เป็นผลหมากรากไม้ครับ ที่เป็นประเพณีดั้งเดิมของ เอ่อทางภาคอีสานครับถ้ามีบุญกฐิน นะเขาจะ ห้อยผลหมากรากไม้ครับ เอ่อบางวัดก็จะแบบให้ ญาติธรรมได้หยิบได้เลยหลังจากที่ทอดกฐินเสร็จ แต่ถ้าอยากจะทำบุญ ก็ต่อยอดก็ทำบุญได้นะครับตัวนี้ อันนี้ของของไอ้ตุ๊กตาใช่ไหมนี่ ของไอ้ตุ๊กตาใช่ไหมอ๋อสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับของไอ้ตุ๊กตาเนาะ อีหงมดแดงมอเตอร์ อันนี้เขาแถวกันเยอะเลยครับเนี่ยครับอันนี้ของอีหงมอเตอร์นะครับ <laughs> ครับ อันนี้เป็นโรงทานปลาต้องโขน้ำเต้าหู้ จากบริษัทลิมเจี๊ยบหงตัวนี้ ลิมเจี๊ยบหงตัวนี้ ลิมเจี๊ยบหงพุทธสงฆ์ โรงทานใช่ไหมครับ <laughs> ของ เฮียหน่อยเจ๊เป๋ว <laughs> ญาติญาติญาติกัน ไอ้ไอ้นี้เป็นโรงทานของบริษัทจิมเจี๊ยบหงขายมอเตอร์ไซค์ไหมยาย ครับ ครับลิมเจี๊ยบหงไหม ขายอยู่พุทธไทยสงฆ์ไหมบุรีรัมย์ไหม มีมีถูกอำเภอ
มาจาก
ครับ
มาจากยางสีจ้ะ
อันนี้ยางศรีสุราษฎร์เอ่ออันนี้ อันนี้อันนี้สาขายางศรีสุราษฎร์นะครับพอดี
เอาใส่เทละหยุ่มมันยังได้แล้ว ใส่เทละเสียนมัน
ห่วยยายบ่ฮ้อนมือบ่ <laughs> แต่ว่าคันคันคนมีบุญบ่ฮ้อนดอกบ่ฮ้อนดอกเอาเลยเอาเลยโอ้
แปลกอยู่มันบ่ฮ้อนถึงขนาดนั้นนะอาจารย์มันฮ้อน
ครับ ครับ ครับ
ไปได้
ครับ ก็ให้ได้บุญได้กุศลทั้งโรงทานเจ้าของโรงทานแล้วก็ คนรับประทานอาหารนะครับ
ใกล้ๆกับกองอำนวยการนะคะอยู่ด้านหน้า
อันนี้เป็นโรงทานกาแฟสด เครื่องดื่มร้อนเย็น
โรงทานกาแฟ นะคะโรงทานชากาแฟค่ะนะคะ
คุณเนลสัน
ตรงนี้ก็มีความสวยงามนะคะ
คุณเจฟฟรีย์ พร้อมครอบครัวนะครับ
ก็เป็นจิตศรัทธาก่อนนะคะแล้วก็รอสวดมนต์ทำวัดเช้าด้วยกันก่อนนะคะขณะนี้เวลาประมาณเจ็ดนาฬิกาเศษเองนะสิบนาทีเราจะมีเวลาให้ทุกท่านทานอาหารเช้าแล้วก็รับอาหารจากโรงทานอย่างเต็มที่หลายเมนูเลยทีเดียวนะคะท่านไม่ต้องรีบร้อนโรงทานก็ไม่ต้องรีบแจกนะคะโรงทาน กระเป๋าผ้าโชว์ตัวหน่อยนะคะ คุณเมฆนะคะ คุณเมฆเป็นเจ้าของกระเป๋าผ้าสาธุบุญกับคุณเมฆด้วยค่ะ คุณเมฆนำกระเป๋าผ้ามาแจกนะคะ ประมาณสมุนไพรค่ะ มีสมุนไพรค่ะ มีเสื้อสีขาวนะคะ วันนี้มีหนึ่งพันชุดค่ะ ทุกคนต้องได้รับนะคะ ถ้าไม่ได้รับอย่ากลับนะคะ
อันนี้เป็น ก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาเจ้าเก่านะครับ นะครับ ของเสียพรกับเจ๊ไก่นะครับ และ ก๋วยเตี๋ยวดังในเมืองวาปีเลยครับ อันนี้อ่าเป็นโรงทาน ครับทุกปีครับเจอกันครับงานบุญกฐิน ครับ ขอให้ได้บุญได้กุศลเยอะๆนะครับ
หากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่ขอพระสงฆ์จงรับผ้ากฐิน
กับทั้งบริวารนี้
กับทั้งบริวารนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
รับแรง
ตังพระมจาริสุปทาคิน กายกรรมังวาจากรรมังปทาคินปทาคินังมโนกรรมังปเนติเตปทาคินาปทาคินานิกตวานลพันตเทปทาคิเนตยา